ยิ้มทั้งน้ำตากราบแม่นางนอน ท่านยังอาทรปล่อยน้องทั้งทีม สมคำวอนต่างมีรอยยิ้ม ลูกหลานทั้งทีมกราบแม่นางนอนตื่นเถิดนา ลูกหลานมาแอวอ่อนต่างดีใจ ที่เจ้าแม่ ใจอ่อนสมคำวอนเจ้าแม่สงสารปล่อยออกมา สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน มาพบปะเจอเจอกันกับสาวดำพารวยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะถึงแม้ว่าไม่มีแต่คลิปเลขก็อาจจะมีคลิป ความเคลื่อนไหวของสาวดำพารวยนะคะ คลิปนี้นะคะสาวดำก็จะมีข่าวดีมาบอกนะคะท่าน สาวดำบอกแล้วก็เป็นตอนเย็นก็ถึงจะก็ถึงจะได้เขียนนะคะ ถึงถึงจะได้เขียนให้แฟนคลับนะคะ นะคะก็ตามคำมั่นสัญญานะคะที่สาวดำบอกอแฟนคลับเอาไว้นะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ แฟนคลับที่รักจ๋าตามที่เราตกลงและสัญญากันไว้นะคะแต่ทีนี้ คือแบบนี้ค่ะ คือน้องเด็กน้อยอะนะคะเด็กน้อยค่ะเด็กน้อยน้องอ่า อ่าน้องเพ้นนะคะ น้องเพ้นอายุสองขวบ สองขวบอ่าสองขวบพอดีเลยค่ะแต่ฉลาด แล้วก็คุยเก่งนะคะเหมือนเหมือนเหมือนเด็ก คือเหมือนเด็กสี่ห้าขวบเลยแบบคำพูดคำจาเขาอะไรอ่ะแฟนคลับจำได้ไหมคะน้องเพ้นน้องเพ้นที่ขนดินขึ้นมาถมกระท่อมศาลาให้พระอาจารย์นะคะที่เราทำกระท่อมศาลาให้ให้กับปู่สามแปดเก้านะคะน้องเพ้นนะคะ ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าน้องเพ้นเนี่ยเด็กอายุสองขวบมีเหรอคะที่จะเขียนจะเขียนเลขได้อะใช่ไหมคะ แต่เขาเอาปากกาไปนั่งเล่นแล้วเขาเขียนเองอะท่านผู้ชมสาวดำก็เลยเอามาบอกแฟนคลับอะนะคะ โอ้ยมันมันมันแบบไหนล่ะเขาเรียกว่ามัน มันมันก็น่าทึ่งนะพูดถึงนะ เขาเขียนเดี๋ยวสาวดำขับรถมานี่นะคะเดี๋ยวตอน กลับไปนะคะสาวดำก็จะไป เอากระดาษที่เขาเขียนน่ะเอามาให้แฟนคลับดูนะคะที่อยู่สวนธรรมนะคะตอนนี้สาวดำจะไปที่ ตลาดนะคะ จะไปซื้อจะจะไปซื้อของธุระจำเป็นให้ พระอาจารย์นะคะ น้องเพ้นนะคะ น้องเพ้นเขียนนะคะหลายๆคนก็ดูนะคะดูมัน ยังไงล่ะสาวดำก็ เขียนให้ชัดเจนนะท่านผู้ชมเขียนเป็นเลข หนึ่งศูนย์ห้าท่านผู้ชม ตัวเดียวเลยค่ะน้องเพ้นนะคะ สาวดำก็เลยรีบออกมาบอกแฟนคลับนะคะ นะคะอีกอีกอีกอันนึงสาวดำอ่านไม่ออกแล้วค่ะก็แบบเด็กอายุสองขวบเองนะเขาเขียนไขว้ไปไขว้มาเนี่ยนะคะแต่ว่าเห็นชัดเจนน่ะมันเป็นหนึ่งศูนย์ห้านะคะ แต่ว่าอีกอันนึงเนี่ยสาวดำพิจารณาแล้วว่ามันเป็น มันเป็นเลขอะไรเนาะมันเป็นไอเดี๋ยวคิดก่อนนะมาเขาเอาปากกาเขียน เขาเอาปากเอาปากกาเขียนนะท่านผู้ชม นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อก็เก็บไว้อยู่ค่ะที่น้องเพ้นเขาเขียนน่ะนะคะสาวดำเก็บไว้อยู่นะคะ จะมีเอ่อ มันหนึ่งศูนย์ห้านะคะแล้วอีกอันนึงรู้สึกจะคล้ายๆเลขสองอ่ะนะคะ จะเป็นหนึ่งสองห้าหรือเปล่านะคะ ค่ะ อ่าอ่าท่านเขียนไว้เลยนะคะหนึ่งศูนย์ห้าแล้วก็เป็นหนึ่งสองห้าอย่างนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าสาวดำดูแล้วมันมาขีดงองอมาเนี่ยน่าจะเป็นเลขสองอีกตัวหนึ่งอ่ะท่านผู้ชม นะคะ หนึ่งสองห้าหรือเป็นเจ็ดสองห้าก็นี่แหละ งองอเดี๋ยวเดี๋ยวสาวดำจะให้ท่านดูนะตอนที่สาวดำกลับไปที่สวนธรรมอ่ะ จะเอาลงคลิปให้ท่านดูแล้วให้ท่านตีเอาให้ให้ท่านดูเอานะคะว่าเขาเขียนอ่ายังไงนะคะ ก็เลยเออมามาบอกแฟนคลับเผื่อเผื่อเด็กน้อยก็ให้โชคเนาะก็เลยบอกค่ะถ้าท่านไม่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 ติดตาไม่สะดุดตาไม่สะดุดใจก็ไม่ต้องไม่ต้องไอ้นั่นเนาะก็ไม่ต้องซื้อเนาะ ค่ะ หลายๆท่านเลยนะคะบอกให้สาวดำอยากจะได้เลขสูตรของพระน้องเพราะว่าสองงวดนั้นผ่านมาก็เข้านะคะ เข้านะคะทีนี้เลขสูตรของพระน้องนั้น สาวดำก็ บอกพระอาจารย์ไปแล้วนะคะบอกอาจารย์ไปแล้วบอกว่า เอ่อ เอฟ ซี เขาอยากจะได้ อยาก เอฟ ซี อยากจะได้นะคะ เอฟ ซี อยากจะได้ แล้ว อาจารย์ส่งมาให้หรือเปล่าเนี่ยนะคะเดี๋ยวดูกันนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวสาวดำดูในนี้ก่อนว่าอาจารย์ได้ได้นี่มาไหม ได้ ส่งมาให้หรือเปล่า อ๋อส่งมาค่ะท่านผู้ชมส่งมาค่ะ ส่งมาค่ะนะคะแต่ เป็นสูตรของพระน้องนะคะที่งวดที่แล้วหลุดนะคะงวดที่แล้วหลุดนะคะ งวดที่แล้วหลุดค่ะงวดนี้เดี๋ยวดูนะคะที่พระน้องท่าน พระอาจารย์ท่านก็ให้ มาสองงวดก็เข้าทั้งสองงวดงวดที่สามงวดเมื่อกี้นี่หลุดนะคะแต่ก็มี เอฟ ซี อยากจะได้นะคะ อยากจะได้อ่าเลขของ อ่า เลขสูตรของพระอาจารย์อ่านี่ค่ะท่านส่งมาให้จริงๆนะคะ ก็จะเป็นเลขหนึ่งเจ็ด หนึ่งหก สองศูนย์ สามห้า สี่เจ็ด เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดเจ็ด แล้วก็ศูนย์ศูนย์ค่ะท่านผู้ชม เลขของอพระน้องนะคะที่เป็นสูตรของพระน้องอ่ะนะคะก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์ขอมาหลายคนค่ะสาวดำก็เลย อบอก เอ่อบอกอาจารย์ค่ะบอก บอกพระน้องนะคะบอกว่ามี เอฟ ซี เขาอยากได้สูตรสูตรคำนวณของอาจารย์น่ะที่ท่านทำมาแล้วก็เข้าสองงวดติดกันนะงวดที่สามก็งวดงวดเมื่อกี้นี่หลุดนะคะ หลุดอ่ามี เอฟ ซี ขอมานะคะสาวดำขออาจารย์ไปท่านก็เลย เขียนแล้วส่งมาให้นะคะมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งหก สองศูนย์ สามห้า สี่เจ็ด เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดแล้วก็ศูนย์ศูนย์ค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นสูตรคำนวณของพระน้องนะคะ ท่านให้มาแล้วค่ะท่านให้มาแล้วนะคะเนี่ยสาวดำบอกแล้วนี่นะนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเลขของน้องเพ้นนะคะ เลขของน้องเพ้นนะโอ้เลขของน้องเพ้นมาต่ำนะหนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็หนึ่งสองห้าหรือเป็น หรือเป็นเจ็ดสองห้านี่แหละ <laughs> นะคะโอ้ยแบบเขาคุยเก่งค่ะน่ารักมาก นะคะเขาขนขนดินนะคะเอาปุ้งกีอ่ะแฟนคลับที่ดูคลิปที่ ทำกระท่อม ศาลาให้พระน้องนะคะแล้วก็ คงจะเห็นคงจะจำเขาได้นะคะเขาไอ้ช่วยขนดินขนทรายโดยที่ไม่ได้บอกเขาเลยค่ะแล้วก็วันนี้เห็น น้องสาวโทรมาบอกว่าน้องเพ้นน่ะ ไปไอ้ขนดิน ทำห้องน้ำหมายถึงว่าเอาดินทำพื้นที่จะเทปูนนะคะน้องเพ้นไปช่วยขนนะคะเราก็บอกว่าวันนี้จะขอค่าตัวว่างั้น <laughs> เที่ยวก่อนก็ขอค่าตัวขอแพมเพิร์สถุงใหญ่ขอแป้ง ซื้อไปให้สองสองกระป๋องใหญ่เลยนะคะปรากฏว่า อ่า เล่นเงียบ ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรพอหันไปอีกทีเทแป้งหมดทั้งกระป๋องเลยค่ะน้องเพ้นอายุสองขวบนะคะ <laughs> นะคะ เด็กน้อยนะคะที่ฉลาดน้องเพ้นนะคะ ตอนนี้สาวดำก็กำลังจะมาที่ตลาดค่ะมาซื้อของ จำเป็นนะคะให้ พระอาจารย์นะคะเพราะว่าวันนี้ แล้วก็คือสาวดำมาเองนี่เพราะว่าสาวดำน่ะเอาน้องเอาซาร่ายาย่ามาม่าสามตัวค่ะเอามาให้เขาตัดขนค่ะตัดขนให้เกลี้ยงเลยทั้งสามตัวค่ะวันนี้ทิฟฟี่ไม่ได้มานะคะทิฟฟี่เพราะว่า มี พี่สาวเขาตัดเขาตัดขนให้นะคะแล้วก็เพิ่งจะขึ้นมาก็เลยไม่ไม่ถือไม่ไม่ได้มาตัดนะคะ เอาครอบครัวน้องโตโต้มามาอาบน้ำตัดขนค่ะก็เลย ก็เลยไม่ได้ให้พวกผู้ชายมานะคะให้เขาช่วยกันทำห้องน้ำให้เสร็จ นะคะสาวดำก็เอาน้องหมามาอาบน้ำตัดขนก็เลยถือโอกาสจะไปซื้อ ของจำเป็นให้ ถวายพระอาจารย์ด้วยนะคะก็เลย มาเองนะคะขอทุกๆท่านโชคดีนะคะจำกันได้แล้วนะคะสำหรับเลขของอพระน้องนะคะ นะคะเป็นเลขสูตรคำนวณนะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหก สองศูนย์สามห้าสี่เจ็ด เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดแล้วก็ศูนย์ศูนย์นะคะอืมนะคะ นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวสาวดำไอจะให้ท่านผู้ชมได้ไอ้นั่นด้วยเนาะได้ไอ้ <coughs> เดี๋ยวเอาให้ดูในนี้ได้ไหมอ๋อไม่ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ